สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ที่ปล่อยคลิปลงไปนะคะ ก็เป็นคลิปเรื่องทำพินัยกรรมเนาะ ใครจะว่าเราเห็นแก่ตัวยังไงก็ช่างนะคะเนาะ เพราะว่าในช่วงเวลามันสอนเราว่าให้เราต้องมันสอนเวลาว่าให้เราต้องเข้มแข็ง และให้เราต้องรับมือกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็แล้วแต่ ที่โมนาไปศึกษาเรื่องพินัยกรรมนะคะ คือโมนาก็คิดว่า อะไรอะไรที่มันเป็นของของเรา ก็คืออย่างที่โมนาเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่า หลังจากสามีโมนาเสีย โมนาก็ได้ติดไม้ติดมือมานิดๆหน่อยๆ มูเลอร์เสียงดัง ได้ติดมือมานิดๆหน่อยๆนะคะ แต่อย่างที่โมนาบอก โมนาก็เก็บไว้เพื่อเป็นเงินในอนาคต ก็คืออนาคต 10 ปี 20 ปี อีก 10 ปี ถ้าโมนาทำงานไม่ไหว โมนาก็จะเอาเงินส่วนนั้นมาใช้ แต่ช่วงเวลาที่เราอ่ะยังไม่ได้ใช้เงินส่วนนั้น ถ้าเกิดว่าโมนาจะเขียนพินัยกรรมตอนที่โมนาอยู่ที่ต่างประเทศนี้ โมนาก็สามารถเขียนพินัยกรรมได้ โดยที่โมนาก็จะต้องไปที่ศาล ไปหาทนายความนะคะ ให้เขามาเขียนร่างของ ให้เขามาเขียนข้อความหรือเขียนพินัยกรรมให้ว่าเงินที่โมนามีอยู่ในธนาคาร โมนาก็จะฝากไว้ให้ลูกของโมนา อันนั้นคือเงินอนาคตและมันเป็นเงินของคนเก่า ก็คืออดีตสามีของโมนา ส่วนใครโมนาก็จะเก็บไว้ให้ลูกโมนานะคะ โมนาก็ได้ใช้นิดๆหน่อยๆ แต่โมนาก็เก็บไว้นิดๆหน่อยๆเหมือนกัน อีก 10-20 ปี โมนาถึง 10 ปี อีก 10 ปีที่โมนาเขียนที่โมนาฝากไว้เป็นประจำ 10 ปีโมนาถึงจะเอามาใช้ได้นะคะ นั่นแหละโมนาก็จะเขียนไว้ให้ลูกของโมนา ถ้าไม่เขียนไว้ให้ลูกก็คือเพื่ออนาคตเนาะ อนาคตก็คือเงินต่อเงินนะคะเนาะเขาก็จะเห็นแหละ สามีคนใหม่เขาก็จะเห็นแหละว่าเงินเรามีในบัญชีเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าโมนาถือว่าโมนาเข้ามาอยู่กับเขา โมนาก็เปิดเผยทั้งหมดให้เขารับรู้ เพราะว่าเขาก็ช่วยเหลือโมนาตั้งแต่ย้ายจากอพาร์ตเมนต์เก่า แล้วก็ช่วยเรื่องเอกสารต่อเติมจากที่โมนามีเพื่อนเคยช่วยเหลืออยู่แล้ว พอโมนาย้ายมาอยู่กับเขา ก็มีส่วนหนึ่งที่เขาแบบ คือเขายื่นมือมาช่วยเหลือเรา แต่เราก็ไม่ได้เอาเงินอะไรออกมาใช้นะคะ อันนั้นก็คือส่วนที่เขาช่วยเหลือ เราก็เห็นเงินซึ่งกันและกัน เงินเราคือนิดหน่อย เงินเขาก็มากกว่าเงินเรา แต่เงินเราก็คือเงินเรานะคะ <laughs> เนาะ ใครจะมาบอกว่าเราเห็นแก่ตัวก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่างเขาเนาะเห็นแก่ตัวแต่เพื่ออนาคตของเราเราก็โอเค แต่พอหลังจากนั้นมาโมนาก็ มีความหวังใหม่ไหมสำหรับ สามีคนใหม่ เราลงมือแล้วเรามาอยู่กับเขาแล้ว เราก็ต้องมีความหวังนะคะ ความหวังในสิ่งที่เราอยากจะได้เนาะ ตอนนี้เราอยู่กินกับเขาแบบมีความสุขทุกๆวัน แล้วเขาก็ ทำให้หลาย ๆ อย่างในชีวิตเราง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นก็คือหนึ่งมีคนคุ้มกะลาหัวของเราก็คือแต่ก่อนถ้าเราอยู่คนเดียว ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่โมนาเจอบางครั้งอ่ะเราก็แก้เองไม่ได้ แล้วปัญหาหลาย ๆ อย่างที่โมนาอยู่ในต่างแดน ถ้ามีปัญหาเราจะวิ่งไปหาเพื่อนบ้านมันก็ไม่ได้ ตอนนี้ยิ่งสังเกตนะคะ เพื่อนบ้านที่โมนาสนิทที่โมนารู้จักทุกคนย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ที่โมนาเคยอยู่ และถามว่าถ้าเกิดว่าโมนายังอยู่ตรงนั้น ถ้าโมนาไม่เลือกที่จะมาอยู่กับลุงในวันนี้ ใครจะช่วยเหลือโมนา เพราะว่าอยู่ที่นี่ทุกวันปัญหา happy ending มันไม่ได้เกิดทุกวันนะคะ ปัญหามันต้องมีหรือว่าเอกสารโมนา นี่อย่างเดียวคือเอกสารและ electric แล้วของใช้ในบ้านอะไรเงี้ยโมนาก็ไม่ได้เก่ง นั่นแหละโมนาถึงเลือกว่ามีลุงอ่ะพอพูดต่อเรื่องเงิน อันนี้ก็จบไปทีละเรื่องพูดไปทีละเรื่องพูดไหลไปกลับกลับไปกลับมา แต่เพียงแต่ว่ากลับไปกลับมามันก็เป็นก้อนๆของปัญหาที่โมนาเจอนะคะ บางครั้งโมนาก็อาจจะตอบว่าทำไมถึงโมนาต้องมีลุงต้องหาลุงต้องหาผู้ชายช่วยเหลือหนึ่งก็เพราะว่าโมนาอยู่ที่นี่โมนาไม่เก่งนะคะ โมนาไม่เก่งเนาะอ่ะคราวนี้พูดเรื่องเงินหนึ่งเงินก้อนหนึ่งที่โมนามีเอาไว้ให้ลูกสองมีความหวังกับผัวใหม่ไหมมีค่ะ มีความหวังกับผัวใหม่เนาะ แล้วก็ สามพูดเรื่องวันนี้ที่เจอ ปัญหาในที่ทำงานนะคะ โมนาก็ทำคลิปไปแล้ว แต่โมนาทำคลิปอะโมนาทำคลิปปล่อยก่อน ปล่อยก่อนล่วงหน้า แต่ตรงนั้นก็คือปัญหาเก่า แต่ตอนนี้โมนามีปัญหาใหม่ก็คือปัญหาในเรื่องของที่ทำงานว่าเขาเริ่มปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงในระบบ การ plan งานหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เพียงแต่ว่าการ plan งานทุกครั้งทุกครั้งเราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งร่วม ในการประชุมแล้วก็พูดคุยกัน แต่ครั้งนี้ไม่มีการประชุม พอไม่มีการประชุมเขาเอาแผนงานมาให้เราดู เราไม่โอเค เราไม่โอเค วันนี้ผู้จัดการก็เดินมาหาเรานะคะ ผู้จัดการแผนกเนาะก็เดินมาหาเราแล้วก็คุยกับเรา เราบอกเราไม่โอเคเขาก็จะเอากลับไปเปลี่ยนคอยดูซิว่าเขาจะเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็คือปัญหาของโมนาเองนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่า โมนาก็ไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบ ทุกคนทำงานได้ชั่วโมงมากกว่าโมนาคุณต้องรับผิดชอบมากกว่าโมนาไหมโมนาได้ชั่วโมงงานที่น้อย น้อยกว่าคนอื่นโมนาก็ต้องได้พื้นที่ที่น้อยและโมนาก็ต้องได้พื้นที่ที่โมนา เคยทำอยู่ไม่ใช่ไปในพื้นที่ใหม่ที่โมนา ไม่ใช่ไม่เคยทำโมนาไม่ใช่ว่ากลัวแต่เพียงแต่ว่า บอกตรงหน้าตรงๆหน้าด้านๆไม่อยากให้ใครได้ดีอ่ะไม่อยากให้ใครได้ดีไม่อยากให้ใครได้สบายกว่าเราอ่ะเราอยากทำงานโดยที่ว่าเราเหนื่อยทุกคนก็ต้องเหนื่อยเราตื่นไปทำงานแต่เช้าแต่พวกคุณมาทำงานสายแต่พวกคุณได้พื้นที่สบายคุณจะเอาไหมล่ะคุณจะเลือกแบบไหนถ้าเกิดว่าเราต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานก่อนแล้วได้พื้นที่ที่ว่าต้องรีบทำอ่ะต้องรีบทำให้เสร็จก่อน8 โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่คนอื่นที่มาทำทีหลังเราอ่ะกลับได้พื้นที่สบายและหน้าที่ก็สบาย ใครจะยอมนะโมนาก็ไม่ยอมค่ะโมนาไม่ยอมแต่คอยดูซิว่าจะยังไงแต่ถึงแม้จะมาในรูปแบบที่ดีหรือไม่ดี แต่โมนาก็จะทำให้ถึงที่สุดนะโมนาจะ ในใจอาจจะรับไม่ได้แต่ถ้าเขามีมาครั้งที่สองถ้าผู้จัดการมาพูดครั้งที่สองโมนาก็จะทำค่ะแต่โมนามีแผนสำรองไว้แล้ว โมนาจะมีแผนสำรองของโมนานั่นแหละเนาะว่าหนึ่ง ยังไงยังไงโมนาก็คิดว่าโมนาจะ ถึงแม้ยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้จะออกจากสักที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะที่ทำงานมันก็ยังเหลืออีกที่หนึ่งเพราะว่าโมนาทำงานสองที่เนาะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็มาเล่าให้ฟังเนาะใครจะว่าเราเห็นแก่ตัวเริ่มศึกษาเรื่องพินัยกรรมก็ช่างเขาเราศึกษาไว้ดีแล้วค่ะทุกคนถ้ามาอยู่ต่างประเทศถ้าเจอปัญหาแบบโมนาถ้าได้รับผลประโยชน์แบบโมนาแล้วเรามีผลประโยชน์ เรามีเงินติดไม้ติดมือเราก็ต้องมีเงินให้ไปถึงลูกเต้าของเรานะคะถึงคนข้างหลังของเราเนาะ เพราะยิ่งเรามาอยู่ที่นี่พอเราอยู่กับคนใหม่อะเราก็เหมือนเราต้องเริ่มต้นกับคนใหม่ทุกอย่างเราก็เริ่มต้นสะสมใหม่แต่เงินเก่าเราจะไม่ให้มันบกพร่องมันจะไม่ให้มันพร่องคือไม่ให้มันลดเนาะไม่ให้มันลดแต่เงินใหม่เราต้องให้เพิ่มนะคะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็มาเล่าให้ฟังถึงปัญหาหลายๆอย่างของเมียฝรั่งที่เจอนะคะพอเจอแล้วเราก็ค่อยๆแก้เป็นทีละ step เนาะ คือหนึ่งเจอปัญหา ไม่ใช่เจอปัญหา เรื่องเงินเราก็ศึกษาไปเจอปัญหาเรื่องงานเราก็ค่อยๆแก้ไปเรามีศักดิ์ศรีในตัวตนของเราในที่ทำงานเราสตาร์ทที่ทำงานก่อนเรารู้พื้นที่ทำงานก่อนเรารู้ว่าใครเป็นยังไงเราจะไม่ให้ใครเอาเปรียบเราถึงแม้เราจะเป็นหัวดำคนเดียวในที่ทำงานเราก็จะไม่ให้ใครเอาเปรียบเราเนาะถึงแม้เขา จะให้พื้นที่เราทำงานเราก็ทำได้แต่ มันอยู่ในใจเนาะความไม่ชอบมันอยู่ในใจโอเคค่ะวันนี้โมนาก็ขอกล่าวคำว่าขอให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่เมืองไทยทุกคนก็ต้องดิ้นรนเนาะ แต่อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ที่มันต้องตกไปถึงคนข้างหลังของเราเราก็ต้องทำไว้นะคะยิ่งอายุเยอะ อยู่นานๆไปแล้วอย่าให้เขาพูดว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วกลับบ้านมือเปล่าเนาะมันต้องมีอะไรติดมือเรามาอยู่ที่นี่นานถึงสตาร์ท5 ปีขึ้นมันต้องมีอะไรติดมือโมนาสตาร์ทตั้งแต่ประมาณ5 ปีอะหลังจากที่โมนามาอยู่ที่นี่เนาะโมนาก็เริ่มสตาร์ทสามารถเก็บเงินออมเงินได้นะคะเพราะว่าเราทำงานงานสำคัญที่สุดอยู่ต่างประเทศต้องมีงานทำถึงจะอยู่ที่นี่ได้นะคะเพราะว่ารอแต่แบมือขอผัวเป็นไปไม่ได้เนาะค่อนข้างจะยากมาก โอเคค่ะวันนี้โมนาขอกล่าวคำว่าสู้ๆทุกคนขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะวันนี้โมนาก็สู้ทุกคนก็สู้ขอเป็นพลังและกำลังใจให้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย